โอ้โห ฝูงนกขาวหมดเลยเพื่อนๆนะ ฝูงนกมาหา พวกหอยพวกอะไรพวกนี้หลังจากรถไถนาเขาไถแบบคลาดนาเพื่อนๆนะแล้วมาดูกันนะเพื่อนไล่ๆมาเรื่อยๆ สวยมากๆเลย นี่แหละครับผมก็ยืนถ่ายเลยชอบมากๆเลย มันได้บรรยากาศเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเกื้อกูลกันเพื่อนๆเนี่ย มีนกกระยางมีนกอะไร อธิบาย ได้จากภาพเพื่อนๆนะ นี่ชมแบบธรรมชาติจริงๆยืนเฝ้าดู ตอนเย็นๆด้วยเนาะ นี่แหละ นี่มีเสียงรถไถนะเพื่อนนะ มีนกมา นั่น รถกำลังจะมาใกล้ๆเพื่อนนะ นั่น รถมาใกล้ๆเลย นี่ โอ้โหบรรยากาศแบบที่ผมชอบนะ ส่วนเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ผมชอบมากๆเลย ดูหลังจากรถหลังรถนะ นกเต็มเลยเพื่อนๆนะนี่แหละมันเกื้อกูลกันเพื่อนๆเขาเกื้อกูลกัน นี่รถมาแล้วรถมาเสียงรถนะเสียงรถไถนานะ AI ดู เนี่ย นี่แหละเห็นเลย นกสวยมาก นี่ธรรมชาติเลยเพื่อน โอ้โหดูดิเพื่อนๆ รถไถนาเพื่อนไถนาดูนกขาวไปหมดเลยเพื่อน นี่ รถไถนานะ AI โอ้ คลาดนาเพื่อนเห็นไหม พอคลาดนาตรงเนี้ยแมลงพวกหอยพวกอะไรจะขึ้นมา นกก็จะมาใกล้ๆน่าดู ให้ดูเต็มเต็มเลย สอง ข้างทาง โอ้โหดูนกเพื่อนๆนก โอ้โห ได้ feel ธรรมชาติโอ้ได้บรรยากาศมากๆเลย นั่นดูข้างหลังข้างหลัง นั่นนกจะไปอยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังตรงที่เขาไถนาเว้ยนะ นะ ดู นี่แหละครับผม โอ้โห ไม่บรรยายเลย โอ้โหดู โอ้ โอ้โห แม่เจ้าเว้ย นก ดูเพื่อนๆนี่แหละ เราได้สัมผัส ผมเองอะผมได้สัมผัสมีความประทับใจว่า มันสุดยอดจริงๆเลยนะแค่นี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ